ก็จะเปิดใจเอาเนื้อคู่แท้บัดนี้เนาะบัดนี้เนาะคิดว่าเพิ่นมีครอบครัวมาก่อนน่ะยังบ่ได้มีซะหน่อยเนาะ
แม่น
แต่เป็นจังไดอยู่กับไผเฮือนชานบ้านซอง
เรือนซานบ่อยู่กับแม่
อ๋อเลี้ยงแม่
แม่เลี้ยงแม่
ต้องหาคนมาเลี้ยงซอยบัดนี้เนาะสาวน้อย โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเพื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลา ค่ำๆเนาะก็เดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยยังบ่ฮู้ว่าสาวโสดคนนี้เขาเคยแต่งงานมาก่อนหรือบ่เนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ก็สิได้มาสอบถามโอลมพร้อมๆกับ FC เนาะสัมภาษณ์ขึ้นให้ FC เบิ่งว่าจังไดเปิดใจหาคนหักคนคุยหรือว่า จังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องก็สิว่าอะไรใจห้างเนาะก็ขอบคุณทาง FC ที่ทุกคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะถ้าผู้ใดอันอยาก คอมเมนต์มาเด่นกับสาวาก็คอมเมนต์มาเด่นอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสาวาสนาก็ได้อ่านเบิดเด้อเนาะเพราะว่า ก็ผัก FC เนี่ยผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวาสนาเนี่ยให้กำลังใจแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าเข้าไปทักทายสาวโสดเขาเลยฮอดเพื่อนกันเลย
โดยสบายดี
สบายดีเด้ อเนาะโอ้เนาะ มาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะ
โดย
แม่น
ยังบ่ทันได้หู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นอยู่ชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อน้อย
สาวน้อย
แม่น
อายุจักปีนะ
40
อายุ40 เนาะโอ้
แม่น 40
แม่น
40เป็นยังงามอยู่เนาะ
แม่น
เป็นจังไดเนาะสาวโสดหรือว่าจังไดเนาะนี่
สาวโสด
เคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
บ่บ่เคย
อ๋อโสดเลยบ่เคยมีเลย
แม่น
เคยมีบ่ผู้บ่าวผู้แพ้วมาเล่นแถวบ้าน
ก็มีอยู่แต่ก็บ่ใส่ใจว่าซี่ซะก็บ่ได้ค่อยได้ลมไผ
อ๋อ
โดย
สาเหตุจังไดคือมาโสดโดนนานจนฮอด40บาทนี่เนาะ
แม่นบ่เคยมีครอบครัวเนาะ
คือว่าผู้เจ้าผู้งามอยู่เนาะหรือว่าจังใดไปทางใดเฮ็ดเวียกหยังคือว่าโสดแท้นี่นะ
ค้าขาย
อ๋อ
อืม
ค้าขายมีแต่ค้าขายอย่างเดียวก็เลยบ่ฮอดผู้บ่าว
แม่น แม่น
ค้าขายเกี่ยวกับหยัง
ก็อาหารตามสั่งพวกกับข้าวกับน้ำเฟออิหยังหั้นนะ
อ๋อ
โอ้โดย
มื้อนี้ได้ขายอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้หาผัก
เดี๋ยวพอได้เจอขึ้นพักบุญถึงกันเนาะ
โดยเนาะ
ทางขึ้นสิได้มันหนุ่มๆกับบาทนี่แหละเพราะว่าหลังจากที่อยู่แต่ร้านอาหารอยู่แต่เฮือนครัวหน้าดำหน้ามันเนาะบาทนี้ก็สิเปิดโลกกว้างสิเอาอันหนุ่มๆให้บาทนี้เนาะ
แม่น เออ โดย
โดย
เปิดใจบ่เอ้ย
เปิด
100% เนาะ
ร้อย
ถ้าสมมติว่าเปิดใจแล้วหนุ่มๆนี่มักพังไหน
พังได้ก็ได้
อ๋อพังไหนก็ได้ประเทศไทยต่างประเทศหรือว่าอย่างก็ได้ประเทศลาวก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
ขอแต่ว่าฮักจริงใจ
แม่น
บัดที่นี่อายุได้สักเอ้ย
อายุบ่
อายุภายซ้าย
ก็เอา แบบ สูงเลยก็แฮ่งดีแบบ60-70เลยก็ได้
อ๋อประมาณนั้น
อื ม
50 ปลายขึ้นเมือก็ได้นะ
เอ้ย ก็45ขึ้นซะเพราะเอ้ย 40เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
40กว่าขึ้นบ่จำกัดเรื่องอายุเป็น60-70ก็ได้ฉันว่าแล้วแต่เนาะ
แม่นแม่น
เอ้ยก็เคยล้มอยู่ว่าผู้ว่ารุ่นใหญ่รุ่น60แบบ70แบบนี้
ก็ลมอยู่ลมแบบได้ดาวๆไปส่ำใดส่ำหนึ่งหั้นนะ
โดย
หางยังบ่ได้จริงใจเนาะมีแต่ว่าล่มทางผ่านทางผ่านเนาะ
บ่แม่น แม่นแม่น แม่น
โดย
เปิดใจมานี่เพิ่นก็สิเปิดใจเอาเนื้อคู่แท้บัดนี้เนาะบัดนี้เนาะคิดว่าเพิ่นมีครอบครัวมาก่อนน่ะยังบ่ได้มีซะหน่อยเนาะ
ยัง
แต่เป็นจังไดอยู่กับไผเฮือนซานบ้านซอง
เรือนชานบ่อยู่กับแม่
อ๋อเลี้ยงแม่
แม่นเลี้ยงแม่
ต้องหาคนมาเลี้ยงซอยบัดนี้เนาะสาวน้อย
โดย
บัดทีนี้นั่นก็มีแต่แม่พ่อยังบ่
พ่อก็เสียแล้ว
เสียแล้วพ่อแม่เนาะ
แม่น
ได้เห็นให้เห็นหน้าอยู่บ่ทางเฮือนครอบครัว
บ่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีแต่ค้าขาย
มี ค้าขายกินเนาะ
แม่น
เป็นอะไรขายดีอยู่บ่อาหารตามสั่งนะเอ้ย
ก็พอได้ขายอยู่
อืม
ห้านทางไรห้านจ้ะนะ
อันอยู่ข้าง คลินิกลาวเวียด
เออน่ะบ่ห้านจ้ะนะ
แม่น
สิได้ไปอุดหนุนเพิ่นเนาะ
ผ่านมาอยู่เนอกกินนี่
<laughs> ผ่านมาอยู่
ห่าน ห่านของสาวน้อยเองบ่หั่นนะ
<laughs>
แม่นแม่น
เออโดยอาชีพหลักๆเลยก็มีแต่ค้าขายเนาะ
แม่น
โดยโดย
โดยคือทางสาวน้อยนี่นะเป็นสาวโสดที่เราบ่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเนาะ
โดย
โดย
และสมมุติว่าทางหนุ่มๆเพิ่นนี่เคยมีครอบมีครัวมาก่อนเด้โอลมได้บ่
ได้
มีลูกพร้อม
บ่ได้ติเพิ่นเนาะ
บ่ติ
อืม
เพราะว่าจังใดก็อายุเพิ่นปานนั้นแล้วเนาะบางทีเพิ่นก็อาจจะมีบางทีก็มีลูกใหญ่แล้วก็
แม่น
โดย
ยาเพิ่นได้เนาะ
แม่นแม่น
อืม
แบบที่นี่สมมุติว่าหนุ่มๆมาชอบมาฮักแล้วมีสามารถมีลูกให้เพิ่นได้อยู่บ่
ก็40 ปีก็พอยังมีสามารถได้อยู่
ยังพอได้อยู่ช่วงนี้เนาะคำ 50แล้วก็อยากเบิดได้เนาะ
ได้ แม่น แม่น
โดยโดย
ยังพอได้อยู่เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีท่านมีลูกได้สาวละน้อยเนาะ
โดย
แม่น
ที่ถ้าแต่งงานไปแล้วเพิ่นก็อยากมีเป็น ของตัวเองเนาะ ถ้าหนุ่มๆมาฮักมาชอบได้อย่างแบบไปแบบหนุ่มๆแบบสเปคเจ้าแบบไหนสเปค
แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้
ติ
ขอให้แต่ว่าฮักจริงใจนี่กันเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็บ่ได้จำกัดว่าสูงเตี้ยบ่ดำบ่บ่ได้ติเนาะ
บ่บ่ติ
ติบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ก็ดีคือกันแล้วแต่บุญวาสนาเฮาเนาะ
เรื่อง
แม่น
คือคู่เฮามาแบบใดก็มักแบบนั้นแหละ
เออ <laughs> เรื่องหน้าตาเพิ่นได้ซะได้จำกัดบ่
หน้าตาบ่จำกัดคือกัน
บ่จำกัดอีกเพิ่นว่า
เราก็ผู้ขี้ร้ายแล้วยังสิไปจำกัดเขาบ่ได้แหล้ว
<laughs> ให้เพิ่นจำกัดเฮาซะเนาะ
แม่น
บ่แล้วบางเทื่อเพิ่นอาจ ว่าบ่ได้เอื้อยคนงามมีสิทธิ์เลือกกันล่ะ
โอ้ย 40ก็ยังงามอยู่ได้เนาะ
<laughs> ได้เล่นเพชรเล่นลายอยู่บ่
เฟซก็ลิ้น
ลายเด้อจ้ะ
LINE ยังบ่ได้ลิ้น ลิ้นแต่เฟซกับแอป
อ๋อ อ๋อโอกาสหน้าจึงตั้งใหม่ให้ขึ้นเนาะจึงตั้งให้ขึ้นเพราะว่าบางทีมันสนใจได้ซะ
อืม โดยโดยโดย
นี่แหละก็คือทางสาวโสดคือสมมติว่าหนุ่มๆมามักมาชอบใช่ค่ะแบบเพิ่นอยากเพิ่นมีธุรกิจอยู่ไทยอยู่หยังเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำหรือว่าไปทำงานไปไปมาๆสิก็ไปนำเพิ่นได้อยู่บ่
ไปได้
ไปได้บ่ได้ขัดข้องหยัง
แม่น
แบบทางแม่ได้สามีคนเบิ่ง
ทางแม่ก็อยู่นำเอื้อย
อยู่นำเอื้อยท่าเนาะ
แม่น
มีครอบครัวแล้วเอื้อยนะ
เอื้อยมีครอบครัวแล้ว
อืม
โอ้โดยยังแต่สาวน้อยเลยเนาะรอหนุ่มๆเขามาจีบอยู่
แม่น
เจ้าก็เคยไปไทยบ่เอ่ย
บ่บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อเนาะ
แม่น
ไปเที่ยวไปหยังที่ก็บ่เคยเลย
บ่บ่ค่อยไป
คือจะไปบ่บัดนี้
ก็คิดอยากไปอยู่
ยันมาหนุ่มๆมา
เพราะว่าเราส่ำนี้แล้วเราก็อยากคิดไปเที่ยวเนาะ
อยากประสบการณ์เนาะ
แม่น
บางเทื่อหนุ่มๆมาโอ้ยสาวน้อยเอ้ยมาเที่ยวหาก็ว่าอยู่มุกอยู่หยังสิเนาะบางเทื่อนะ
แม่น
ไปได้เนาะ
ได้
สมมติว่าหนุ่มๆอยากมาเล่นก็ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
ยินดีต้อนรับ
โอ้ยจักหม้อแหกแต่กระโปะเนาะตกลงมานี่ไกลบ่คือจังไดเนาะสบายก็ขออนุญาตไอก่อนเนาะ
ไก่และไก่อาละวาด
โดยโดย
เงินเพิ่นมีทั้งไก่มีทั้งหมาเนาะเออ
แม่นครบ
ครบหมด
ครบเบิดเออเนาะ
โคตรสนั่นอยู่เดะ
อันนี้ก็เฮือนเจ้าเองบ่คือเฮือนไผนี่
เรือนเอื้อย
อ๋อเฮือนเอ้ยแต่เพิ่นมีครอบครัวแล้วเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นมีครอบครัวแล้ว
เฮือนเอ้ยเพิ่นก็อยู่บรรยากาศก็ดีดีเนาะ เฮือนเจ้าแคมทางใหญ่เลยเนาะ
แม่น
แบบในชีวิตเอ้ยนี่อยากเฮ็ดหยังเพิ่มเติมขึ้นในห้างนั้นอาหารตามสั่งนะ
ร้านบ่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาเสริมมาแบบว่าเปิดร้านใหญ่ๆขึ้นกว่านี้หั้นนะเพราะว่าทางเรือนเราก็ยังบ่ทันเหมาะสม
โดย มีอุปกรณ์หยังในที่ขาดตอนนี้นะ
อุปกรณ์บ่ก็หลายอย่างเดะ หลายอย่างอยู่
เครื่องมือยังบ่ครบปานใดเนาะ
แม่น
เฮ็ดอาหารตามสั่งในเอื้อยนี่เฮียนสูตรนะบ่คือจังได
แบบว่าใจมัก
ใจมัก
ใจมักแล้วก็ ขายเองเลย
เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดพอใจมักเฮ็ดแนวใดมันสิแซ่บก็เฮ็ดเนาะ
แม่น
แม่นให้เป็นด้วยหลายเลยเนาะ น่าก็คือเป็นด้วยหลาย
<laughs> ส้มตำส้มหยังก็มีเนาะเอ้ยเนาะ
เออ เนาะแหละโอ้
โดยโดย
คือยังบ่ได้เคยแต่งงานจักเทื่อใดซะบ่เอ้ยอายุจะ40แต่เพิ่นก็ยังบ่พ้อคนฮัก
แม่นได้ จากไปอยู่ไสเนาะกระเดียกกระดอก
เพิ่นก็สิ บัดนี้เปิดทางไกลทางกว้างบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นสิพ้อบัดสามารถสิจัดให้ได้บัดนี้เนาะ
นั่นแหละ
แฟนก็บ่เคยมีได้บ่
บ่บ่บ่มี
เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยคือจังเอื้อยบ่อยากลมกับเพิ่นบ่หรือว่าอะไร
แบบว่าเราบ่ค่อยมีเวลาจั่งซี้แหละขายเครื่องหยังแล้วเมื่อยแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วก็บ่มีเวลาลมเนาะ
โอ้
ว่าซี้ซะ
บัดนี้เปิดใจสิมีเวลาล่มอยู่บ่หนุ่มๆบัดนี้
แม่นบัดนี้มีเวลาเปิดใจเลย
เพราะว่า
ว่าง่ายๆก็คือจังเอื้อยเพิ่นอะอายุส่ำนี้แล้วก็เลยสิพร้อม
พร้อมแล้วเนาะ
แม่นพร้อมแล้ว
อยากเปิดใจแล้วพร้อมแล้วบัดนี้หั้นนะ
พร้อมอยากสร้างครอบครัวว่าซี้ซะ
แม่น
คำคนมามักจริงใจสิมาขอมาแต่งก็สิเอาเลยบัดนี้ฮะ
เออ
เอาเลยบัดนี้บุกเลย
ก็
บุกเลยบัดนี้
บ่มีปัญหาเออเนาะขายเครื่องก็
แม่นเครื่องขายก็สิได้ พักไปหน่อยหนึ่งแล้ว
เพราะว่าคะแนนหนุ่มๆมาขอเนาะ
อย่าว่าเด้อไปเปิดใจแล้วอันห้านข้าวเปียกก็จะลูกค้าหาบ่เห็นว่าแม่ค้าบ่เห็นแวงเนาะ
แม่น
โอ้ยก็แต่เปิดใจมานี่อยากกินเพยอยากกินข้าวเปียกก็บ่ได้ใช่ไหมเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
ทางบ่เห็นเฮาสาวน้อยว่าซั่นน่ะเนาะแท้จริงขึ้นเนาะโอ้มีแฟนความรักกำลังหวานชื่น
แม่น
โดยโดย
แล้วบ่ฮู้เนาะว่าเป็นจังไดเนาะ
โดย
นั่นแหละสาเหตุที่ขึ้นโสดขึ้นก็พร้อม 100% ตอนนี้สำหรับหนุ่มไหลที่มักสาวๆโสดที่ยังบ่เคยแต่งงานอายุ 40 ปีเนาะ สาวรุ่นใหญ่จัดให้เลยมื้อนี้
โดย
โดยแม่นบ่
จัดให้ทางชื่อสิถึกใจหนุ่มหลายคนเพราะหลายคนก็มักรุ่นนี้แบบรุ่นนี้นะอาจสิแบบว่านิ่งแล้วหั้นนะเนาะแบบคือสิคิดไล่แล้วเพราะว่าอันเพิ่นก็หยุดดิ้นแล้วหั้นนะ
โดย
แม่น
โดย
ว่าเพิ่นก็รุ่น สร้างแปลงแล้วตอนนี้
อืมสร้างสา
เพราะว่าใน
ใกล้สิฮอดใกล้สิฮอดครึ่ง
ซะเนาะ
สร้างแปลงคือว่า
แล้วเนาะ
สั่งแปลงว่าซั่น
แปลงหันนี่ดิ
พร้อมสร้างพร้อมสาเนาะบัดนี้ก็เลยว่าคิดอยากออกมาเปิดใจก็ครั้งแรกแม่นบ่นี่
โดย
แม่นครั้งแรก
อืม
เป็นได้เอ่ยตื่นเต้นบ่ถืออันโดนกล้องหลายๆไปสิ
โอ้ก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าบ่เคยกล้องมาจับเนาะเคยเห็นแต่ลูกค้าแต่เป็นว่ากล้องมาจับหลายก็ตื่นเต้น
โดย โดยสมมติว่าอันเปิดใจไปแล้วพอได้เปิดแต่ครั้งเดียวนี่ได้เอ่ยสมมติว่ามีหนุ่มๆมาสนใจอยากให้ไปหาสาวน้อยในเด้อสันซี่เนาะก็ได้ไปอัปเดตคือเก่าไรเรื่องของ
โดย
เนาะ
หัวใจว่าเป็นจะได้ฮอตคันใดทันจี้เนาะ
โดยโดยโดย
ก็สิได้เอาเบอร์แจกให้หนุ่มๆเพราะว่าแจกแต่เฟซก่อนหรือว่าเบอร์โทรเนาะ
โดยโดย โดย
ทางไลน์เพิ่นก็ยังบ่ทันตั้งหรือว่าบ่เคยเล่นบ่
ก็บ่ได้ค่อยลิ้นนะ
บ่เคยเล่น
มีแต่ลิ้นแต่เฟซ
อืม
หลักๆเลยก็มีแต่เฟซเนาะ
แม่น
โดย แบบ
คัน <coughs> คันว่าสิแจกก็มีแต่เฟซกับ WhatsApp บ่
แม่นบ่แม่น
อ่าสองอย่างนี้
กับ
แล้ว
เนาะ
เบอร์นั่นแหละเบอร์โทรเนาะ
ก็เบอร์โทร
เบอร์โทรนำ
แม่นบ่เบอร์โทรก็ได้แบบนี้หั้นนะ
เพิ่นก็พร้อมเสมอที่ต้อนรับอันหนุ่มๆเข้ามาในชีวิตบัดนี้เนาะบ่ได้จำกัดอายุคะแนนว่าอายุอัน45ขึ้นไปว่าซั่นว่าเนาะอายุ30ก็บ่เอาได้เนาะรุ่นน้องโพดเนาะ
โดย
แม่นแม่น อย่าเพิ่นตีเด้อเนาะ
ยันว่าโอ้ใครจะว่า อันคือว่าผัวหนุ่มกว่าว่าซั่นติ
ก็ดีแล้วว่าได้ผัวน้อยเอ้ย
มันเป็นได้
บ่เอาบ่
ย้านเพิ่นตีว่าจังหน่อยว่าโอ๊ยยามถูกกันเนาะเพิ่นร้ายเด้จังหน่อยว่าเอ้ยคือ
เอ่ย
โดย
ได้ผัวเมียเฒ่าเด้เพิ่นว่า
แม่นอยู่ว่าตอนถึกกันเนาะ
เนี่ย เวลายันอันคนอื่นท่วงยังขึ้นใจวันเนาะ
แม่น
หวั่นไหวบ่
หวั่นไหวโอ้เห็นผู้สาวน้อยกว่าเห็นเมียเฒ่าแท้ว่าว่านี้ ก็นั่นแหละก็คือว่า เพิ่นก็พร้อมที่ ดูแลแบบแม่เพิ่นก็บ่อยให้อยู่กับเอื้อยได้เพิ่นว่าพร้อมสร้างแบบจะไปอยู่ไทยแบบใดกับแบบประมาณเพิ่นก็ไปได้เนาะ
ไปได้
โดย
ทางเพิ่นก็ยังมีประสบการณ์แน่เพราะว่าบ่เคยไปไทยว่าซั่นว่า
โดยโดย
มีแต่ว่าอันมื้อนี้ขึ้นพักผ่อนมื้ออื่นนี่เปิดอยู่บ่ฮ้านน่ะ
มื้ออื่นหั้นก็ได้พักเพราะว่าบ่ทันได้เปิดเพราะว่าช่วงวิดบุญพู้นแหละ
อื
มันห่อข้าวบุญห่อข้าวเด้
บุญห่อข้าวก็เลยหยุดเฮ็ดห่อข้าวต้มข้าวตาก
แม่นๆๆ
โดยโดยถือว่าพักผ่อนไปเลยเนาะ
แม่น
โดยโดย
2-3 มื้อ
เอ
โอ้
พอดีได้เปิดใจพักผ่อนหยุดดมผู้บ่าวเลยสัก
มีเวลาคุย
แม่น
หน่อย <laughs> เพื่อจะได้เจอหนุ่มๆ
เฮ็ด โทรมาว่าเฮ็ดหยังอยู่เด้ว่าติกำลังเฮ็ดอันข้าวต้มขนมอยู่ว่าเด้
โดย
แม่นอยู่
เนาะเออ
มาใส่บาตรนำเด้อจะได้อันทำบุญร่วมกันปีหน้าเกิดชาติหน้าจะได้พ้อกันไวๆเนาะ
เอาสวัสดิ์ก็เว้ากว่า
แม่น
เอาชาตินี้
สนะเดี๋ยวนี้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้มีคู่
เนาะ
ชาติหน้าชาติเอาชาตินี้เลย
เอาบ่โดนนี่แหละ
ศาสนามันก็โดนแล้วเนาะ
แม่
ชาตินี้ก็
น
คือชื่อหานี่สิบ่เห็นแล้วก็เป็น
ยังบ่ทัน
แม่นเนาะเว้า
ซั่นนะ
ชาตินี้ท่านได้มีอยู่ดิ
ซั่นก็ว่า
แม่นศาสนี้
สวัสดิ์กันเนาะเนาะก็คือว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เปิดใจก็คือช่วงบุญก็คือตักอาใส่บาตร
ตักบาตร
ตักบาตรแบบ อะไรหาเนื้อคู่เลย
โอ้ย
แม่น
พอดีเนื้อคู่ก็สิเข้ามาตอนช่วงนี้แหละ
แม่นอยู่
อ่าแต่
ลงใส่บาตรเนี่ย
เข้ามาพร้อมบุญเนาะ
แม่นเข้าหอมกับบุญเลย
ลงใส่บาตรในอธิษฐานอะไรเด้อเนาะเปิดใจก็ให้คนมาคุยเด้อเนาะ
บ่หาอธิษฐานแบบบ่ต้องหาดอกมันมีแล้วเนาะเนาะ
เจอรักแท้เลยกว่าดิ
มีอยู่แล้วขึ้นอยู่แต่ว่าสิ
ถ้าเอื้อยเพิ่นก็สิตัดสินใจแบบเปิดเด้
ถือคนดีหรือคนบ่ดีเท่านั้นเองเนาะ
แม่นอยู่
แม่น
โดยและทางสาวน้อยแบบว่า
เพราะว่า
ทางเพิ่นนี่ สูบยาบ่หรือแบบนี้ได้บ่
หึ
มักบ่ผู้ชายสูบยานี่
ก็สูบได้
สูบได้เนาะ
แม่น
เลือกว่าได้เนาะ
แม่นเลือกบ่ได้
สมมุติว่าสูบซ่าบัดมักเนาะ
<laughs> มาคุยแบบเข้าใจกันซะเนาะ
เออ
แม่น
มันไปกินเหล้าซะบัดมัก
แบบผู้สูบยาแบบคุยซะ
กินเหล้าแม่น
บัดนี้เนาะเออ มันมักเด้ซะ
กับ แบบ ห้ามบ่ได้นะว่าซั่นเนาะ
แม่น
จำกัดบ่ได้
จำกัดบ่ได้
แม้แต่บุญวาสนานี่กะ
แม่น
แม่น
โดย
เฮาก็คิดว่าสิเลิกคักแล้วเนาะเอาอยากถูกแมงกันเด้เออ
บ่ได้ว่านะ
เจอเด้อทักถึกบ่งได้เนาะ
นั่นน่ะ แม่น
เลือกก็เลือกมาว่าอันชาติมันติ
เออ
เออก็คิดว่าแต่สิเลิกคักหั้นล่ะ
โดย
เลยสิเลือกอีกบ่คือใช้หนุ่มๆเลือก
อืม
เลือกว่าสอง ต้องเข้าใจกันเนาะ
แม่น
โดยโดย
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกก็บ่ได้ต้อง
ต่างคนต่างเข้าใจกันละจังนั้นเนาะเอา
นำกัน แบบไรแม่เจ้าก็เฒ่าเติบเลยเนาะ
แม่น
เจ้าก็เป็นลูกที่เท่าไหร่ซะ
เดี๋ยวได้สิขากิโล
ผู้ที่หก ผู้ที่หกผู้ที่หก
อื ม มีพ่อพี่น้องหลายคน
แม่นเอื้อน้อง 10คน
อ๋อน้องเจ้านะ
เอื้อยไอ้น้อง10คน
โอ้เนาะมีแต่มายิงผู้ชายก็มี
โอ้ก็ถือว่าครอบครัวใหญ่เลยเนาะ
ยิงหาชายหา
โอ
อื้ม
สมมาแต่งเนาะสมมาแต่งเอาคู่เลยนะ
โดย แม่น
ก็ดีคือกันเพราะว่าพี่น้องหลายก็ไปเป็นเวียกเป็นงานก็สำบายเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่า มันโฮมตุ้มโฮมกัน
อืม
แต่พี่น้องน้อยก็ลำบาก
มีครอบครัวเบิดแล้วบ่
แม่นสร้างครอบครัวหมดแล้วเอื้อยน้อง
เหลือแต่เจ้านี่
แม่นเหลือแต่ข้อย อยู่ครองโสด
ปกครองละบัดนี้สิได้
ของโสด
ปกครองบ่
คนสิได้อันบัดนี้สิยาสละโสดบัดนี้ล่ะเนาะ
โดย
หนุ่มเห็นนี่ก็โอ้ยวุ่นๆเข้ามาก็สละโสดทันทีเลยแหละ
อืม
บ่แรงนี่แหละสละโสด
โดย
โอ้เนาะ
โดยเนาะ
ทางไลน์ไผโทรมานี่เนาะ
มันสาวน้อยเพิ่น
โทรมาหาผู้สาวบ่เปิดใจคันเรียวก็ได้
แบบไวเด้ซะ
อยากได้ไว้ขนาด
เนาะ
ลืมปิดเน็ตหน่อยพี่น้อง
เนาะ
โดย
อื
นั่นแหละ
ม
ก็คือว่าบ่ได้จำกัดอายุบ่ได้จำกัดหน้าตาบ่ได้จำกัดคุณห้อยเนาะ
โดย
ทุกอย่างได้เบิดคะแนนร่มเข่าข้อกัน
อืม
ขอให้เป็นคนดีว่าซั่นเนาะ มีลูกพอห้างพอใหม่ก็บ่ได้ติคะแนนว่าอันเว้ากับลูกให้เข้าใจเนาะ
แม่น
เพราะว่า บัดลมมาลมหลดลูกบ่เข้าใจให้ก็บ่เอาได้ล่ะเนาะ ต้องเว้าเข้าใจกับลูก จังสิมาสร้างครอบครัวนำ
แม่น
โดย หลังจากถ่ายคลิปแล้วสิไปทางไหนอยู่บ่นี่
ว่าสิไปออกไปเวียกหน่อยหนึ่งไปเซ็นเอกสาร
โอ้
เพิ่นสิไปเซ็นเอกสารเนาะ
แม่นเด็กน้อยสิเข้าโรงเรียนเด้ลูกหลานเข้าโรงเรียนเด้
ต้องไปเซ็นให้เพราะว่าเจ้าเป็นเสาหลักอยู่เฮือนลูกหลานทั้งลูกเอ้ยลูกน้องนำนั่นแหละเนาะ
แม่น ลูกเอื้อยลูกน้อง
โดย
นั่นแหละเพิ่นก็สิไปเผาเอกสารทีมงานเฮาก็สิจุไว้ซำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปในเพิ่นแหละเพราะว่าทางเอ้ยเพิ่นก็จะเผาแน่เฮาก็ขอถ่ายอันทำหน่อยหนึงก็ขอบุญขอบคุณทางเพิ่นที่ว่าเสียสละเวลาให้เฮาสัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะ ก็สิได้ขอตัวลำลาให้ขึ้นไปซะก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่ามันสิค่ำมันสิปิดแล้วเนาะเอกสารกันเนาะ
โด
โดยเนาะสบายดีเด้อเนาะ
โดย
สัมภาษณ์ทางสาวน้อยขึ้นเนาะขึ้นกะอายุขึ้นกะ 40 ปี ทางขึ้นกะสาวโสดรุ่นใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเขายังบ่เคยแต่งงานจ้าเทื่อเนาะสาวใหญ่สาวแบบ สาวรุ่นใหญ่ยังบ่เคยผ่านการแต่งงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหนุ่มๆท่านใดสนใจสาวยังบ่ทันได้มีครอบครัวมาก่อนกะทักทายเข้ามาได้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นรุ่นใหญ่เนาะความรับผิดชอบเพิ่นก็คือสิมีได้แหละเพราะว่าเพิ่นเคยแบบบ่เคยแต่งงานเนาะก็เคยคุยผ่านๆเพราะว่ากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากยังบ่เป็นดักเป็นแดงเนาะ โดยสาวาสนากะสิบ่เว้าอย่างใดถ้าหนุ่มๆสนใจก็ทักเพจทักไลน์สาวาสนามาเนาะก็มาโอ้มาร่วมกันลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังว่าจังใดกะสิสนใจจังใดกะทักทายเข้ามาสาวาสนาก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะบาดนี้เนาะสิได้ขอตัวลำลากลับบ้านสักก่อนเด้อเนาะว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ได้หลายไว้วงนี้แหละเนาะก็สิได้ลำลาสนิทก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ